ให้โชคดีมีชัยให้อยู่เย็นเป็นสุขหายจากข้อโศกโรคภัยทั้งหลายทั้งปวง ให้เจริญเจริญ สิ่งใดบ่ดีให้หนีเว้นดีไกลมีแต่สิ่งดีๆไหลแต่สิ่งดีๆมาสู่ ว่าแล้วเด้ ให้มีอายุวันะสุขะภละ เตยก็เห็นอยู่เย็นเป็นสุขโชคดีมีชัยหายจากเคราะห์โศกโรคภัยทั้งหลายทั้งปวง อยู่เป็นสุขเป็นสุขเถิดเจริญเจริญหนึ่งรุ่งเรื่องยิ่งใหญ่ขึ้นไป ขี้มก็ให้อยู่เย็นเป็นสุขโชคดีมีชัยเจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ตรงก็ให้อยู่เย็นเป็นสุขโชคดีมีชัยเจริญเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ว่าให้เบิดสุคนสวดให้เบิดเดี๋ยวจังนอนอยู่
จักปีอะนะ
78โอ้88
โอ้
87ไหม87 87 80 87แล้วปีนี้